ภาษาฮกเกี้ยน
ชิดเปะ เก้าจับ
Phuketian Style
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาอยู่กันในรายการภาษาฮกเกี้ยน Phuketian Style ค่ะ วันนี้เราจะมาฝึกนับเลขกันแบบภาษาจีนฮกเกี้ยนนะคะ ก็เราจะรู้กันแล้วว่าถ้าเป็นภาษาจีนกลางก็จะเป็น 一、二、三、四、五、六、七、八、九、十 พอเป็นภาษาฮกเกี้ยนนะคะก็จะเป็น 一、两、三、四、五、六、七、八、เก้า จับ อีกทีนึงนะคะ 一、两、三、四、五、六、七、八、เก้า จับ แล้วอย่างที่กุ๊กเคยบอกไปค่ะว่าเสียงอ่ะมันอาจจะมีการแบบเพี้ยนเสียงกันได้นะคะ อย่างคำว่าเปะ บางคนก็จะเป็นปะ เปะที่แปลว่าแปดก็อาจจะเป็นปะ เช่นเราจะบอกว่าแปดคนอย่างเงี้ยค่ะ เปะหลางก็ได้หรือว่าปะหลางก็ได้ค่ะ ถ้าอยากจะเรียนภาษาฮกเกี้ยนไปด้วยกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้กับช่อง Suppa Xinzhen กันด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ